กราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่ท่านด้วยเลยนะฮะวันนี้ผมก็จะมารีวิวเซิร์ฟเวอร์หรือโปรโมทเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะฮะก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ผมเล่นเป็นประจำนะฮะแต่ว่าก็ไม่ได้เล่นทุกวันนะ แค่ประจำเฉยๆ ก็ถ้าใครอยากเจอผมก็มาเซิร์ฟนี้ได้ฮะเป็นเซิร์ฟที่ พวกเราทุกคนนะฮะสักวันหนึ่งต้องเล่นนะฮะเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ชื่อว่าป๊อกเด้งนั่นเองนะฮะป๊อกเด้งนะฮะมาเล่นกันไหมครับ <laughs> ไม่เกี่ยวนะฮะอันนี้เป็นชื่อเซิร์ฟเฉยๆนะฮะมันไม่ได้เล่นไพ่ผิดการผิดกฎหมายนะอันนี้มันแค่ชื่อเฉยๆนะจำไว้นะฮะ <laughs> ไม่ได้มาชวนเล่นไพ่นะฮะโอเคก็วันนี้ผมก็จะมาโปรโมท อย่างที่ผมได้บอกไปนะฮะก็ตอนนี้ผมอยู่ที่ spawn guild ของผมนั่นนะก็คือ 7 Up นั่นเองนะก็ชื่อมันก็นะ โอเค เพราะว่าที่ผมมาตรงนี้มาอยู่ตรงนี้เพราะว่าที่ spawn เนี่ยคนมันเยอะมัน lag นิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยมาเปิดตัวตรงนี้ก่อนนะฮะแล้วค่อยพาไปรีวิว spawn โอเคก็ไปกันเลยนะฮะ หรือว่าอยากจะดู spawn guild ก่อนก็กิลผมก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะนี่ spawn guild จุดก็อยู่ตรงนี้เลย ก็ เป็นกิลเล็กๆฮะแต่ว่าก็ถือว่ามีอำนาจทางสังคมเยอะนะฮะโอเค อธิบายแค่นี้ดีกว่านะฮะก็สำหรับใครที่อยากเจอผมก็มาเซิร์ฟนี้ได้ฮะส่วน IP อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับ โอเคทับ spawn กลับก่อน โอเค โอเคฮะตอนนี้ก็อยู่กับ spawn ของ PDPE นั่นเองนะฮะก็คือ PokDang PE นะฮะ โอเคก็สามารถเล่นใน Minecraft เวอร์ชัน 15.x นะฮะก็จะเล่นใน ผมว่าควรจะเล่นในเวอร์ชัน 15.9 ถึง 15.10 นะฮะเพราะว่า 15 เอ้ยไม่ใช่ 0.16 เนี่ยเขายังไม่รองรับนะฮะเพราะฉะนั้นก็ ควรจะใช้ในเวอร์ชันที่ผมบอกก่อนนะฮะโอเค ก็ spawn ก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้ครับก็เป็นซุป แบบเป็น spawn ที่แบบพอดีพอดีปากกลางปากการฮะส่วนคนสร้างก็คือซัน ซันอะไรไม่รู้นะฮะ บายซันอะไรไม่รู้นะฮะแต่ว่าคนสร้างก็เป็นคนสร้างที่ spawn หลายยุคหลายสมัยนะฮะก็ นะไปดูกฎกันเลยดีกว่าไม่ต้องพูดมากทำเพลงนะฮะ ก็ลืมบอกไปเซิร์ฟนี้ฮะมี plugin เยอะมากฮะถ้าดูข้างล่างเนี่ยเห็นไหมจะมีการบอกว่าเรามีเงินเท่าไหร่มีผู้เล่นกี่คนนะฮะแล้วเราชื่ออะไรมียศอะไรนะฮะก็นี่จะเป็นการ ตรงนี้จะเป็นการเติมยศนะฮะก็พวกยศมินิ VP หรือว่าจะเป็น VP ธรรมดาหรือจะเป็นอะไรต่างๆฮะก็สามารถมาดูตรงนี้ได้เลยนะฮะก็นะฮะแล้วแต่ราคานะ50 ทู90 ทูนะฮะจ่ายด้วย True Money นะฮะให้ติดต่อเขาทาง ทวิตเตอร์หรือ Facebook ได้นะฮะโอเคนะฮะ ก็ หรือ ID Line ก็ได้ฮะนี่ตรงนี้นะฮะ มาดูกันเองเลยดีกว่านะฮะเผื่อท่านผู้ชมจะไม่เข้าใจนะฮะอันนี้จะเป็นการแบบเกี่ยวกับพวกป๊อกเด้งนะฮะก็คือจะมีFacebook Fanpage หรือว่าจะเป็นแอปของเขาก็มีนะฮะเขามีแอปด้วยนะครับอ่ะก็ชื่อป๊อกเด้ง PE นะฮะอยู่ใน Play Store นะฮะส่วนคนเต็มก็ 110เหรอ แต่ว่าตอนเนี้ยมันบอกว่าตอนนี้เต็ม100เอ้ยเต็ม80นะฮะมันไม่เต็ม110ก็เขาอาจจะเขียนผิดก็ให้ทางแอดมินมาแก้ด้วยนะครับ ถ้าดูคลิปนี้อยู่ ก็ส่วนเว็บไซต์ก็จะมีนี่อยู่ตรงนี้เว็บไซต์ ก็ฟอ2ยังไม่ขึ้นไป ข้อตกลงก็อ่านเอาเองเลยทำไมต้องปลดยศล่ะครับแอด ก็ง่ายๆเลยแหกกฎบิน อันนี้เป็นกฎต่างๆนะว่าทำไมถึงปลดยศอะไรอย่างนี้นะก็พวก VP เนี่ยถ้าส่วนใหญ่ไปบินใน PVP เนี่ยมันจะโดนปลดยศนะคะเพราะว่าเป็นการแหกกฎในเซิร์ฟเวอร์อะไรอย่างนี้นะก็มาอ่านกันได้นะฮะโอเค ก็จะมีการอันนี้เป็นระบบที่เพิ่มมาใหม่นะคะคือการขอ รหัสแบบเราลืมรหัสก็จ่ายเขา50ทูขอยศคืนคือเราโดนลบยศออกก็ขอยศคืน50ทูปลดแบน IP อะไรเงี้ยก็ มาบอกเขาได้นะส่วนที่ทางติดต่อก็อยู่ตรงเนี้ยเนี่ยโอเคนะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็น Facebook ส่วนตัวนะฮะก็มาดูกันได้นะฮะเพื่อใครอยากติดต่อนะฮะ โอเค ไปกันต่อในเซิร์ฟเวอร์หรือ spawn ของปอกเด้งนะฮะก็ยังไม่หมดแค่นี้ฮะก็จะมี plugin ที่เพิ่มขึ้นมาใหม่ก็คือ มีงานนะฮะมี job นั่นเองนะให้เราทำงานฮะก็ นะตรงนี้ก็เป็นที่ให้เรารับงานหรือว่าดูงานหรือว่าจะ cancel งานก็คือเราไม่อยากได้งานนี้แล้วนะคะก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะโอเคก็จะมี miner แบบแล้วก็ cutter ก็คือตัดต้นไม้นะฮะงานพวกนี้ถามว่ามีอะไรนะฮะก็เวลาเราไปทำงานตามเนี้ยเช่นตัดต้นไม้เนี่ยเราตัดต้นไม้หนึ่งต้นเนี่ยตัดไม้ปุ๊บมันก็จะให้เงินเรามานะตรงเนี้ยให้มาทีละนิดให้มาทีละนิดนะฮะโอเคส่วนอีกงานหนึ่งมันเป็นงานแบบไม่ได้อยู่ตรงนู้นนะฮะมันมาอยู่ตรงนี้แทนก็คือ farmer นะถ้าเราปลูกข้าวเก็บข้าวอะไรเงี้ยมันก็จะให้เงินเรามาทีละนิดทีละนิดนะฮะแต่มันก็ถือว่าเป็นงานแล้วมันก็ทำงานได้ตังค์เหมือนกันนะฮะโอเค ต่อมาก็คือ shop อ่ะแป๊บหนึ่งขอข้าม shop ไปก่อนมาถึงอีเวนต์ก่อนนะกัน โอเค เพราะอีเวนต์ยังไม่มีนะฮะอีเวนต์ประจำสัปดาห์ยังไม่มีตอนนี้ยังไม่มี อ่ะ ไม่ต้องสนใจคนเมื่อกี้ โอเคฮะ มาถึงกันที่ shop แล้วนะฮะก็ตรงนี้นะจะมีของขายต่างๆมากมายนะรวมถึงการขายแร่ขายของด้วยนะฮะ โอเค เมื่อกี้ลืมพาไปดูของชั้น2เลยโอเคแป๊บนึงอยู่ค่อยพาไปดูตรงนี้ก่อนแล้วกันตรงนี้จะมีการขายของตกแต่งในบ้านหรือของพวกอุปกรณ์สร้างบ้าน หรือไม่ก็เป็นการขายของพวกหินหรือว่าทรายหรือว่าจะเป็นดินต่างๆนะฮะก็สามารถมาดูกันเองได้นะโอเค พาไปดูสปาให้ครบแล้วค่อยไปดูตรงวาร์ปดีกว่านะครับโอเค ก็ ปึ๊บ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  ชั้นสอง ชั้นสองจะมีอะไรแหว ก็อ๋อชั้นสองมีกฎของเซิร์ฟนะฮะก็ ห้ามขอ OP ห้ามใช้ mod แล้วก็ห้ามขายรหัสอย่าใช้คำหยาบคายภายในเซิร์ฟ มีเยอะมากนะครับห้ามบินใน PVP หรือว่าห้ามใช้ god ใน PVP นั่นเองนะก็มาอ่านกันได้ฮะก็เป็นกฎปกติส่วนใหญ่ของเซิร์ฟนะฮะก็ โอเคนะ ก็เข้าใจกฎตรงกันฮะถ้าไม่ทำตามกฎก็โดนแบนนะฮะ ก็ต่อมาไปที่ warp นั่นเองอะ warp ก็ที่ตรงนี้นะฮะโอเคเดินมาทางนี้นะมีสี่ทิศนะฮะ เหนือใต้ออกตกนะโอเค ก็ในเรื่องของ warp นะฮะจะมีอยู่3 warp นะฮะซึ่งปกติจะมี2 warp ใช่ไหมแต่ตอนนี้เขาเพิ่มมาเป็น warp ที่3ก็คือ HZ Flat นะฮะก็คือเป็นโลกที่สร้างบ้านแบบพื้นเรียบนะฮะก็ผมจะไม่ไปนะเพราะว่ามันไม่มีอะไรนะฮะแถมมันไกลด้วยโอเค ก็ส่วนนี้เป็นHZ normal ก็คือเป็นโลกสร้างบ้านที่ไว้ขุดแร่อะไรต่างๆเป็นแบบพื้นที่มันมีต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะโอเค ก็แบบปกติส่วน PVP นะฮะก็เป็นสนาม PVP ที่เราไปเก็บตังค์นะค่าคนหนึ่งคนก็ได้ตังค์100 บาทนะฮะโอเค ก็นะ ผมก็ต้องขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะเพราะว่าผมจะไม่ไปนะเมื่อไปก็มีแต่แหลกแล้วก็แหลกนะโอเค จบคลิปด้วยการตายของผม ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้หรืออยากเล่นเซิร์ฟนี้ก็ IP ใต้ล่างคลิป พูดเป็นกี่ครั้งแล้วไม่รู้นะโอเค ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะฮะก็สำหรับวันนี้นะบ๊ายบายครับ